สวัสดีครับผมผู้เดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมบินบารยองนะครับจะพาทุกคนมาฝึกท่าพื้นฐานเริ่มต้นสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะหรือคนที่ไม่เคยออกกำลังกายนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อแบงค์ครับ
คุณแบงค์ใช่ไหมครับคุณแบงค์เคยออกกำลังกายไหม
ไม่เลยครับไม่
ไม่เคยออกเลยใช่ไหม
ได้ออกกำลังกายเลย
เมื่อกี้มาซัดกับผมไปแล้วรอบนึงนะนี่ชวนมาเล่นพื้นฐานเสียดายมากเมื่อกี้เหนื่อยเร็วมากเลยวันนี้เลยจะมาจัดพื้นฐานท่าออกกำลังกายให้สักหน่อยเอาไว้ฝึกที่บ้านเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะชกลมอะไรแบบนี้ไปด้วยนะ
ได้ครับได้
เพราะว่าเห็นว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยเมื่อกี้เห็นพูดให้ผมฟัง
ต้องไปเตรียมแบบโอ้หนักเลยไม่เคยออกกำลังกายเลยเป็น10 ปีอ่ะ
อุ้ย
จริงผมไม่เคยออกกำลัง
ไม่ออกกำลังกาย10 ปีเอาวะวันนี้เราต้องกระตุ้นให้คนออกกำลังกายทั้งหนึ่งคนละวันนี้พี่อยากฝึกท่าอะไรดี
คือร่างกายอ่อนแอมาก เอาแบบลดหน้าท้องเลยอยากลดพุงก่อนช่วงนี้พุง
ลดหน้าท้องอ่ะ จะยุบพุงจริงๆอ่ะจะยุบพุงมันต้องคุมอาหารอะไรแบบนี้มันช่วยได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าฝึกวันนี้ที่ผมจะให้เอาเป็นว่า มันกระชับพุงได้ดีคือมันใช้หน้าท้องเยอะมาก
อืม
แล้วบวกกับใช้พลังงานเยอะจะตอบโจทย์พี่มากเลยแต่ว่าถ้าจะฝึกจริงก็ต้องออกกำลังกาย
อืม
full body อ่ะแล้วก็เอาตารางพวกนี้ไปเสริมมันก็จะดีมาก เพราะว่าถ้าตอนนี้เอายังไงก็ได้ขอให้พี่เริ่มออกกำลังกายก่อน <laughs> เอา feel ง่ายๆก่อน
เริ่ม เริ่มก้าวก่อนนะ
เอาก้าวแรกก่อนเอาเดี๋ยวสักสองท่านะท่าละเซตง่ายๆตอนแรกตกลงกันท่าเดียว
เริ่มออกกำลังกายก่อน เซตหนึ่งเท่าไหร่ ได้ได้ที่เอาเท่าที่ไหวแหละแต่ผมท่าไหนก็ท่านั้น
เอ้ยไหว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 
อ่า
ผมไม่มีอะไรยากอยู่แล้วอันนี้เป็นรูปแบบการฝึกเกร็งค้างเราเริ่มต้นจากเอามือจับบาร์อย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็เกร็งตัวขนานพื้นอย่างนี้เดี๋ยวผมมาจัดระเบียบร่างกายให้หลังจากนั้นยกเข่าขึ้นมาแตะอกนี้เกร็งค้างอย่าให้หัวเข่าชี้ลงไปอย่างนี้นะ
ครับ
เกร็งยกเข่าขึ้นมาแตะอกแบบนี้เลยเนี่ยสะบักเรากลางขึ้นไปอย่างนี้แล้ว กดไหล่ลงหน่อยอย่าไปห่ออย่างนี้นะให้กดไหล่ลงอย่างนี้ยกเข่าขึ้นเกร็งค้างแบบนี้ สักข้างละ10 นับเดี๋ยวลองดู
โอเค
คอก็ไม่ต้องเงยมากก้มๆมองพื้นนะ ฟึบ มองแบบปกติแหละ
แขนตึงนะพี่
โอเคใช่ใช่ใช่
โอเค
โน้มหน้าหน่อยโน้มหน้านิดนึงโน้มหน้านิดนึงโอเคตรงเนี้ยสะบักเนี่ยกลางออกหน่อยโอเค มาเราลองยกเข่าขึ้นมาแตะอก เข่าสูงเลย แล้วเกร็งค้างไว้ลองนับ1 ถึง 10ไว้ค้างสูงสูงเข่าสูง เข่าสูงสั่นทำไมสั่นเพื่ออะไร อ๋อว่าสั่นเองใช่ไหม
จะ
ก็ไม่รู้ว่าสั่นเพื่ออะไร
หนึ่ง
ถ้าครบ10นับเร็วได้นับเร็วได้นับเร็วได้อย่าไปนับช้าเดี๋ยวหมดแรง
สี่ ห้า หก
เร็วกว่านั้นอีกเร็วกว่านั้นอีก
เจ็ด แปด เก้าสิบ
อีกข้างอ่ะอีกข้าง อีกข้างเซตเดียวพอ
หนึ่ง
โอเคโน้มหน้าหน่อยโน้มหน้าหน่อย
สาม
โน้ม
สี่ ห้า
เอา
หก
เข่าขึ้นสูงสูงมันจะเกร็งหน้าท้องเยอะเห็นไหม
เจ็ด แปด
เนี่ยนะขึ้นสูงอีกขึ้นสูงอีก
เก้า สิบ
สูงอีก
พี่ได้เท่านี้
โอเคพอ
สูงได้เท่านี้เลย
เฮ้ยอย่าเซอย่าเซ อย่าเซ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยว
โอเค อย่างนี้นะครับ
โอเคเป็นไงรู้สึกไงบ้างเมื่อกี้ เป็นไง
ตึงรู้สึกมันตึงมากอะ
มันตึง เมื่อกี้หนักๆคือหน้าท้องแน่นอนใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวทุกคนลองดูนะซิทอัพเนี่ยเป็นร้อยยังไม่เจ็บหน้าท้องขนาดนี้เคยซิทอัพใช่ปะ เป็นไงรอบนี้จุกก็แป๊บเดียวไม่กี่วิเองนะ
มาเลยมา <laughs> ตอนนี้มาแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวอีกท่านึงเดี๋ยวขออีกท่านึงอันนี้เป็นท่าง่ายกว่าเดิมหน่อยนึงจะเป็นฝึกแบบออกเหนื่อยๆออกให้เหนื่อยเดี๋ยวพี่ตั้งบาร์หรือหาโต๊ะหาอะไรมาได้เราเอามือวางอย่างนี้เลยเอามือวางจับอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ออกแรงกดบาร์ลงด้วยนะไม่ใช่แค่แตะเฉยกดบาร์ลงอย่าให้บาร์มันโยกแล้วก็เขย่งปลายเท้าหน่อยงอแขนเหมือนแบบขับบิดมอเตอร์ไซค์ยกเข่าขึ้นมาแตะอกอย่างนี้สลับให้หัวเข่าเลยเส้นบาร์ตรงนี้
ได้ได้ได้ ครับ โอเค โอเค
แบบนี้เลยลองทำดูสัก20 ครั้ง ซ้ายขวานับหนึ่งเสร็จแล้วพอเลยท่าสุดท้าย
ประมาณนี้นะพี่
งอแขนหน่อยงอแขน
โอเค
เหมือนขับรถมอเตอร์ไซค์กดบาร์ลง
โอเค อย่างนี้นะครับ
เขย่งปลายเท้าครับเขย่งปลายเท้า โอเคยกเข่าแตะอก นั่นแหละเอาเลย นี่คนน้ำหนักตัวเยอะคนไม่มีพื้นฐานฝึกได้นะให้หัวเข่าเลยเห็นไหมบาร์โยกอย่าให้บาร์มันโยก เดี๋ยวผมนับให้ไหม
ได้ได้พี่มาพี่นับเอายัง
มาเลยมาเลยซ้ายขวานับหนึ่งนะหนึ่ง สองก็นับเป็น7ไปเลยก็ได้8 9 10
Wow.
11 12 13 20 ทีพอ14 15 16 17 18 19 20โอเคเห็นไหมเป็นท่าง่ายๆนะครับท่าเริ่มต้นการออกกำลังกายง่ายๆนะครับที่มือใหม่สามารถฝึกได้ไม่เหนื่อยไม่อะไรดูสังเกตได้นี่เล่นแค่เซตเดียวก็ลองเอาไปปรับใช้ฝึกดูนะครับสักประมาณ3เซตเป็นไงรู้สึกไม่เหนื่อยนะ
ตรงนี้เลยพี่รู้สึกตรงนี้เลยเนี่ยจริงๆ ตึงเลยอะ
หน้าท้องทำงานเยอะคือหลักๆของท่าเนี้ยคือใช้หน้าท้องทำงานแบบต่อเนื่อง
Wow.
ร่างกาย